สวัสดีครับนี่ผม tatkung นะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับผมใน อี พี ที่สี่หรือตอนที่สี่นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะก็จะเป็นการที่เหมือนเราจะเป็น flashback กลับไปก็โอ้นานเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกันที่แบบเออเว้ยกับหลานมันมาเจอกันแรกๆมันมามีความรู้จักกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเราก็จะได้เห็นแนวคิดแปลกๆของเว่ยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วใช่ปะ ก็แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะ แซวเกี่ยวกับเรื่องนี้กันคือแบบหน้าตาตัวละครหลักมันคล้ายๆกันหมดผมแยกไม่ออกใครคือใครนะจริงๆยกเว้นไอ้หลานคนหนึ่งกับหลานนี่แม่งหน้าคมสุดละคนเนี้ย <laughs> เออแต่คนที่เหลือหน้ามันคล้ายๆกันหมดเนาะแล้วก็ สิ่งที่แยกได้มันจะเป็นแค่การแต่งกายใช่ปะ แล้วก็เหมือน ตอนท้ายคลิปคลิปที่แล้วรู้สึกว่าแบบมันจะมีปีศาจที่หนองน้ำอะไรเงี้ยเนาะแบบ น่าจะสังหารคนไปเยอะป่ะเพราะว่าเหมือนเห็นคนแบบลอยตุ้งป่องตุ้งป่องเต็มเลย ก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่สี่ผีน้ำ
ผีน้ำโอเค ไอตัวนี้เรียกว่าผีเนาะ
สะพานสายน้ำ บ้านช่องเรือแจว สมแล้วที่เป็นเมืองไฉอี
เมืองไฉอี
<laughs>
เสียงไอ้เว้ยปะ
เฮ้ย วันนี้อากาศแจ่มใสลมพัดโชยสวรรค์เข้าข้างข้าแล้วหนุ่มหัวดื้อทำพิธีไล่ผีตาแก่หัวโบราณไปงานฉลองที่ตระกูลเนี่ย <laughs> ดวงมาแล้วห้ามก็ห้ามไม่อยู่อ๋อ
ดวงเหรอ เจ้าล่วงเกินทุกคนในตระกูลหลัน อาจารย์หลันกลับมาเมื่อไหร่ไม่มีใครกล้าเก็บศพให้เจ้าหรอก
เชอะ จะพูดเรื่องศพกับข้าหลายครั้งแล้วนะอย่าพูดก็พูดไปซ้ำแล้วตายไปแล้วจะไปรู้อะไร
ร้านน้ำแข็งใสน่ารักจัง
อุตส่าห์มีวันเวลาดีๆต้องรู้จักคว้าเอาไว้น้ำแข็งใสราดนมข้นกรุบกรุบเย็นเย็นชื่นใจจังมีความสุขให้รีบเสพเลย อืม
ทำเหมือนไม่เคยกินน้ำแข็งใส
เงยก็ผาเมฆค้าไม่ยอมให้ข้ากินอะไรเลยนี่นา
อ๋อเหรอ
ถ้าได้กินอาหารรสเลิศแบบนี้ทุกวันข้ายอมอยู่ที่กูซูหลายๆเดือนก็ได้ ว้าวอิจฉาคนที่ได้กินน้ำแข็งใสจังเลย
พอได้แล้ว
เหรอ
ให้คัดหนังสืออีกหนึ่งเดือน รับรองวิ่งหนีเร็วกว่ากระต่ายอีก
ฮะแย่ น้ำแข็งใสนี่ศิษย์พี่ต้องชอบแน่ๆคราวหน้ามาอีกรอบนะเอากลับไปด้วย ฮะฮะ ฮะ กลิ่นเหล้าข้าวเหนียวนี่
เหล้าข้าวเหนียว มึงได้กินได้ไงเนี่ย
โอ้โหไปเร็วมาก ระวังเรือล่มนะ
อ๋อไม่ห้ามเนาะก็รู้เลยว่าเป็นคนที่ห้ามไม่ได้ใช่ปะเอากู
ขอบคุณที่เป็นห่วง
เออ ก็ต้องบอกให้มึงระวังแทนอะ
พี่ใหญ่พาพวกเขามาทำไม ทำพิธีไม่ควรหยอกล้อกัน อีกอย่างผีน้ำบึงปี้หลิงอาละวาดไม่รู้เป็นตายร้ายดี
ศิษย์เอกและลูกชายของประมุขเจียง มีชื่อเสียงที่หยินม่ง ข้าไม่ได้เก่งแค่หยอกล้อเท่านั้น ซ้ำแล้ว เจ้าอยากให้เขาไปด้วยนี่นะ
หลันหวนนามซีเฉิน
โอ้
ดูสีหน้าของเจ้าอยากให้ศิษย์เอกของประมุขเจียงไปด้วย
โอ้
ข้าถึงได้รับปากไง
โล
ไม่จริงซะหน่อย
เฮ้ยไอ้ปากไม่ตรงกับใจมึงนี่มันซาสึเกะชัด
อยู่ไหนเนี่ย ฮะ
พ่อหนุ่มน้อย รีบร้อนแบบนี้จะไปไหนจ๊ะ
ไปกินเหล้าจ้า
ชิมมะยงชิดใหม่ๆสดๆหน่อยไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากครับพี่สาวขากลับจะแวะมาชิมมะยงชิดนะครับ
ระวังระวังระวังหน้าอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
เอ๊ะ ขอโทษครับคุณชายจิน
น้ำกระเด็นใส่หน้าปะ
เว่ยอูเซียนจะจงใจใช่ไหม
ก็กูไม่ตั้งใจ
บึงออกจะกว้างขวางไม่แจวไปแต่มาชนเรือข้า
ก็กูคุยกับแม่ค้าอยู่
ข้าไม่ดูตาม้าตาเรือเองอย่างมากก็แค่ชดใช้ด้วยเหล้าข้าวเหนียว
ไม่จำเป็น
ได้ในเมื่อคุณชายจินเอ่ยปากแล้วงั้นข้าก็
ขอให้คนของตระกูลเจียงแห่งหยินม่งอยู่ไกลๆข้าก็พอ
โอ้
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
เอ
อ่ามาไก่เกลี่ยให้เลย
ใจเย็นนะใจเย็นกันก่อน น้าหวายซางข้าขอเตือนนะ อยู่ใกล้คนพาลพาลไปหาผิด
อืมอืม
คบเพื่อนควรเลือกให้ดีหน่อย ระวังจะเรียนไม่จบ โดนพี่ใหญ่ใช้มีดไล่ฟัน
เฮ้ยด้านล่าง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 ปีศาจน้ำป่ะ
ออกเรือ เว่ยอูเซียนเจ้า
ฮะข้าไม่เกี่ยวงานนี้ข้าไม่เกี่ยวจริงๆนะ
เออปีศาจน้ำป่ะ
ผิดปกติแล้ว ทำไมล่ะทำไม
เฮ้ยหลังหลังหลัง อุ้ย ตัวหาอะไรวะเนี่ย โอ้สวย
อ๋อฮะ
เนี่ยคล้ายๆเหมือนศพที่เราเห็น คลิปที่แล้ววะ อุ้ย มันมึงทำอะไรกับพี่สาวมันเนี่ยเออเออ กับป่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้มันมาเยอะนะโอ้ ตระกูลหลันปะ skill อย่างเงี้ยว่าแล้ว
ขอบคุณพี่ชาย พี่ พี่ซีเฉิน
พี่ใหญ่ใช่ไหมคนนี้
พวกเรามาแล้ว
พยายามมาแล้ว สไลด์ มันหนีกลับไปเงี้ยเหรอ
ผีน้ำเตลิดแล้ว
ผีน้ำอาละวาด ไม่ใช่แค่บึงปี้หลิงหรอกเหรอ
เหตุการณ์ร้ายกว่าที่เราคิดเอาไว้
ไอ้พวกผีน้ำ หนีเร็วเหลือเกิน
ไว้ซางเจ้าใช้กระบี่ไม่เป็นรออยู่นี่เถอะ
อ๋อใช้กระบี่ไม่เป็นเหรอ
คนที่เหลือไปบึงปี้หลิงพร้อมกับข้า
ตอนนี้น่าได้สู้ยาวๆนั่นเลย
คุณชายหลัน เมื่อก่อนเมืองไฉอีมีผีน้ำอาละวาดไหม
ไม่เคย
อืม
เพิ่งมีผีน้ำไม่นานนี่เอง
เพราะจากไอ้ตระกูลหลินเขาไล่มาปะ
ข้าสายคนวางอวนที่บึงปีหลิงแล้ว จับผีได้สิบกว่าตัว ศพผีน้ำเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่คนพื้นที่
อ่า
แปลกมากเลยนะ ผีน้ำจำกัดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองส่วนมากจะอยู่ในจุดที่จมน้ำตาย ไม่ค่อยไปไหนนะ
อ๋อเหรอ
ซ้ำแล้วข้ารู้สึกว่าสิ่งที่เราเจอเมื่อครู่ไม่น่าใช่ผีน้ำ
นึกถึงที่เอเว่ยมันใช้วิชาควบคุมได้อะ
อืม คุณชายเว่ยกับว่างจีร่วมมือกันยังจับไม่ได้ แสดงว่าร้ายกาจเหนือความคาดหมาย
เส้นผมเหรอ
ว้า เพราะฉะนั้นแค่ใช้อวนคงจับไม่ได้หรอก ต้องใช้อะไรดีนะอยากได้อะไรที่ช่วยบอกตำแหน่งของผีน้ำได้เลย
เนี่ย
อุ้ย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 อะไร
เฮ้ย
ก้มหน้าดูน้ำตั้งใจหาต่อไปอย่าคิดฟุ้งซ่าน
กูคิดแผนกูผิดตรงไหนเนี่ย
การบำเพ็ญเพียรต้องมีจินตนาการหน่อยสิ
<laughs>
อีกอย่างนะ แรงอาฆาตในบึงปี้หลิง รุนแรงมาก แทนที่จับผีน้ำขึ้นมาฆ่าให้ตาย น่าจะเอาแรงอาฆาต มาทำเป็นประโยชน์นะ
แนวคิดนี่ยังไม่หยุดอีก
แบบนี้ต้องคัดสักสิบจบ
ฮะ
ผมว่าไอ้เว้ยน่าจะเป็นคนทำจริงแล้วแบบคนอื่นน่าจะนึกว่าแบบมันแซวเล่นอะไรเงี้ย อะไรมองอะไร
นี่หลานจ้าน ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เว่ยอูเซียนตั้งใจทำงานหน่อยได้ไหม
ผมพุ่งมาเลยเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่อยากให้เสื้อผ้าเปียกด้วย
เจ้า
ทำอะไรอ่ะ โอ้ยกเรือเลยเหรอโอ้ โอ้ยกรามค้าง <laughs> กรามค้าง มันยกเรือทำไมวะเนี่ย อ๋อมันอยู่ใต้เหรอ
ผีน้ำ
ก็ว่าคงไม่ได้แซวเล่นกันหรือเล่นอะไรกันเงี้ย
คุณชายเว่ยรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ใต้เรือของว่างจี
ง่ายมาก ตำแหน่งไม่ถูก
คือยังไง
คุณชายหลันอยู่บนเรือคนเดียว แต่เรือกลับจมลึกกว่าลำที่มีสองคนอีกดัง้นั้นใต้ท้องเรือต้องมีอะไรบางอย่างแน่
โอ โอ้
อืม ช่างมีประสบการณ์
อัจฉริยะ
หลานจ้าน เมื่อกี้ข้าไม่ได้ตั้งใจสาดน้ำหรอกนะ ผีน้ำฉลาดมากถ้าข้าพูดเสียงดังพวกมันได้ยินเพ่นหนีแน่ เอ๊ะ นี่สนใจข้าหน่อยสิคุณชายหลันหลัน ฮะ
อะไร เงียบก่อนอะไร อ๋อเนี่ยเป็นตัวใหญ่ปะ
มาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยแม่ง มือเหรอ โอ้คอมโบกันเหรอสองคนเนี่ย โอ้ skill ประสาน ต้องขี่กระบินเอกระบินบ้าเลยกระบี่หนีปะ โอ้โอเค
กระบี่ดี ชื่ออะไร
แล้วแต่
กระบี่มีจิตวิญญาณ เรียกตามใจชอบ ถือว่าไม่เคารพ
<laughs> อ๋อเหรอเรื่องนี้กระบี่มีจิตวิญญาณเหรอ
ท่านอาเจียงมอบกระบี่ให้ข้าให้ข้าตั้งชื่อเองแต่ข้าตั้งไม่ถูกใจสักทีก็เลยขอท่านอาเจียงตั้งชื่อให้สักชื่อเขาตอบมาว่าแล้วแต่
ก็เอาชื่อแล้วแต่
พอตีกระบี่เสร็จแล้วก็เลยชื่อว่าแล้วแต่
แล้วแต่
เนี่ยไม่ได้โกหกนะ
เหลวไหล
<laughs> เหลวไหลตรงไหนอ่ะชื่อออกจะเพราะ เจ้าน่ะจริงจังไปหมดทุกเรื่องรู้จักยิ้มบ้างสิฮะ
เออโอ้โหเหมือนเป็นเส้นผมเลยเนาะ อืมหลังพี่ ไอ้ม่วงหลังอยู่หลัง
ทุกคนระวังในน้ำมีบางอย่าง
อืม อุ้ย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 
ตัวอะไรเหรอ
เท่อะ
นี่มัน
เส้นผม โอเคเราดมกระบี่เนาะ
ซูเซอร์
หยุดสักทีนึง
ซูเซอร์
ขอบคุณที่คุณชายทั้งหลายช่วยเหลือ
เก็บอวน
อ๋ออันนี้เหรอ
เมื่อกี้มีผีน้ำติดอวนแล้ว ทำไมถึง
หรือเพราะมันมันเป็นแค่เส้นผมแล้วเหรอเหมือนเป็นเส้นผมที่กระจุกรวมกันอะ
นี่หลานจัน มันผิดปกตินะ
หรือเป็นงูเหมือนที่คิดไปตั้งแต่แรกวะ อุ้ยอุ้ยเอาแล้วไง
แย่แล้วมันคือปีศาจน้ำ
อุ้ย โหมันมันบุกไปอย่างนี้เลยเหรอ กูตายไปเนี่ยคนสี่ห้าคนตอนนั้นโอเคยังไม่ตาย วายวายวายสวยสวย มึงขี่กระบี่บินไม่ได้เหรอวะ
มันร้ายกาจเกินกำลังของเราตอนนี้ช่วยคนสำคัญกว่า คุณชายเจงคุณชายเว่ยอยู่กลุ่มเดียวกัน ว่างจีคุณชายจินอยู่กลุ่มเดียวกับข้าแยกกันทำงาน ได้
เป็นผม แล้วมันเป็นปีศาจเส้นผมเนี่ยผมคิดตัวเองวะอุ้ย อุ้ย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  ตกน้ำด้วย โอเคโอเคหลบได้ เพื่อนคนใช่ปะ โอเค อู้ถ้าดึงมาไม่ทันแม่งน่าจะตายผมว่า พลังโจมตีมันแรงมากเต็มเต็ม โว้ แอนิเมชัน smooth จัดเมื่อกี้
ไอตัวนี้รับมือยากจริงๆ
โอ้ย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 
เว่ยอูเซียนทางนี้
โอ้โหโอ้โหมันต้องฉากสวยแบบนี้เลยเนี่ย อุ้ยอุ้ย เอ้ยจับไม่ทันนะบ้า
เว่ยอูเซียน
เราจะเอาไงนะ เสียเปรียบนะตกในน้ำอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันเป็นถิ่นศัตรูอะ อะไรเนี่ยเขียวๆน่ะตะไคร่น้ำเหรอ เฮ้ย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 มันจะรัดเราปะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้าในปากเหรออี เฮ้ยไอ หนึ่งคน โคตรน่ากลัวเนี่ย
วิญญาณเป็นพลัง แรงอาฆาตก็เป็นพลัง ทำไมไม่เอาแรงอาฆาตมาใช้ให้เป็นประโยชน์ล่ะ
หรือว่ามันเริ่มมันเริ่มใช้ไอ้พลัง จาก สิ่งเหล่านี้จากตรงนี้วะ ใช่ไหม
แรงอาฆาต
นี่คือแรงอาฆาตปะ
เว่ยอูเซียน
เฮ้ย อุ้ย พี่หลันปะ โอ้ ไอ้หน้าหล่อนี่ไม่ถูกจังหวะจริงๆ
หลันจัน ช่วยก็ช่วยดีๆดึงเสื้อแบบนี้ทำไม หายใจไม่ออกนะ
<laughs>
ข้าไม่ได้สัมผัสเนื้อกายผู้อื่น
เราสนิทกันแล้วนะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ไม่สนิท
เอา อยู่ด้วยกันเป็นเดือน แล้วอีกคนหนึ่งอะ <laughs> ตายไปแล้วบอกว่า แล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นพลังแบบ ความแรงอาฆาตใช่ป่ะเออเนี่ย
เมืองไฉอี พี่ใหญ่ ปราบปีศาจน้ำไม่ได้ เกรงว่าชาวเมืองไฉอีจะเดือดร้อน
ปีศาจน้ำกำจัดยากอยู่แล้ว ตอนนี้ทำได้แค่สะกดไว้ในบึงปี้หลิงก่อน รอให้ผู้ท่านอากลับมา ค่อยว่ากันใหม่
อืม
อ่ะเก็บกระบี่มาคืนเจ้า
อ๋อ
คิดอะไรอยู่
เปล่าหรอก คิดเรื่องปีศาจน้ำน่ะ เจ้าปีศาจน้ำเว้นระยะไม่นานจะจับคนไปบูชาเรือจม
แปดเก้าสิบ สิบตลบ
ต้องออกอาละวาดอีกแน่ แต่ถ้าน่านน้ำสร้างปีศาจน้ำได้ต้องเกิดเหตุจมน้ำบ่อยๆแรงอาฆาตสูงพอถึงจะทำได้ แต่ชาวเมืองไฉอีว่ายน้ำเป็นกันทุกคน ไม่น่าจะเลี้ยงปีศาจน้ำได้นี่นา
พูดถูกแล้ว
อืม
แสดงว่าถูกขับไล่มาจากที่อื่นแน่ๆ
อ่าที่ไอ้ฝั่ง
พี่ใหญ่
นั้นใช่ป่ะ
ระยะนี้มีที่ไหนบ้างที่ถูกปีศาจน้ำรังควาน
ที่เขาไล่มาทางฝั่งเนี้ย ไอ้ชุดตระกูลสีอะไรวะสีเหลืองๆสักอย่างที่เป็นไอ้แก่แล้วน่ะ
ตระกูลเวินแห่งฉีซาน
เออตระกูลวนไม่ใช่ตระกูลหลิน
คุณวนทำเกินไปแล้วปราบผีน้ำไม่ได้ก็เลยไล่มารังควานผู้อื่น
กูจำไม่ได้
เอ้ย
ตระกูลวนมีอำนาจใหญ่โตตระกูลเซียนส่วนมากเป็นเพียงลูกไล่ บ้านนั้นอวดเบ่งจนเคยตัวเราคงไปร้องเรียนพวกเขาไม่ได้
เราตระกูลเซียนให้ท้ายตระกูลเวินต่อไปแล้วก็ต้องกลายเป็นหายนะแน่ๆ
ที่คุณชายเว่ยพูด ถูกต้องแล้ว
เว่ยอิงพูดง่ายเหลือเกินนะหลินม่งไม่ชอบตระกูลเวินกดขี่กบฏเองสิเอาตระกูลอื่นไปเกี่ยวด้วยทำไมเล่า
ถ้าใครๆก็รู้รักเอาตัวรอดเหมือนเจ้า ว่าที่เราตระกูลเซียนเป็นสุนัขรับใช้ของตระกูลเวิน คงอยู่อีกไม่ไกลแล้ว
โอ้
ออกตัวแรงไปคำพูดแบบนี้ทีหลังอย่าพูดอีก
รับทราบรับทราบจะพยายามเก็บปากแต่ว่าคำพูดบางอย่างมันต้องมีคนพูด
เชื่อเจ้าเนี่ยนะ
พ่อหนุ่มน้อย
โอ้
รับไว้
โอ้
น้ำใจเล็กน้อย
อ๋อพี่เลยนี่
ขอบคุณที่พ่อหนุ่มน้อยช่วยชีวิตไว้เมื่อเช้า
ครับผม
<laughs> ต้องขอบคุณพี่สาวมากๆพี่สาวหน้าตาสวยมายงชิดก็หวาน
ยังไงก็ไม่หวานเท่าปากพ่อหนุ่มน้อยหรอกจ้า
เฮ้ย เย็ดเค <laughs> ชมกันไปชมกันมา
กระล่อนอีกแล้วนะ
ฮะ พี่สาวพี่ว่าคนนี้หล่อหรือเปล่า
หล่อที่สุดเลยจริงๆเออ
งั้นก็ชมเยอะๆหน่อยโอ้โหเวลางอนน่ารักกว่าอีกมีอะไรให้เขาไหมให้แต่ข้าไม่ให้เขาเดี๋ยวก็อิจฉาเขาอีกอ่ะ <laughs> หลานจั่นภาษากูซูไพเราะมากสอนวิธีด่าคนเป็นภาษากูซูหน่อยสิ
ไร้สาระ
ว่างจี อยากกินมะยงชิดใช่ไหม
พอมึงเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ถ้างั้นแวะซื้อก็ได้นะ
ไม่อยาก
พี่เขาก็ไปดูไม่ได้เย็นชาเหมือนเขาเนาะเออ โอเคครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่ง อ่า โดยตอนนี้ใช่ไหมจะเป็นการที่ เหมือนเราจะมาที่แม่น้ำตรงนี้เนาะ แล้วก็ มาจัดการปีศาจน้ำใช่ไหมซึ่งแรกๆก็คิดว่าจะจำกัด เอ้ย จำกัดอะไรกำจัดแต่แบบ เออ มันทำไม่ได้เนาะก็ต้องคอยสะกดมันไว้ก่อนอะไรเงี้ย รอไอ้พวกท่านลุงท่านอาของเขาอะไรเงี้ยมาช่วยอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าเว้ยมันแบบ มันสัมผัสถึงแรงอาฆาตพลังแรงอาฆาตได้ปะ จากไอ้ที่ใต้น้ำที่มันมีคนตายเยอะๆ ที่แบบ ไอ้ตรงนั้นอ่ะเออมันทำให้แบบว่าเหมือนมี ออร่า dark energy สักอย่างจะจะซึมเข้าร่างกายมันอะไรเงี้ยหรือมันไปสัมผัสได้ผมว่านะ ซึ่งเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มันแบบว่าเริ่มเริ่มอยากควบคุมไอ้ ศพอะไรอย่างเงี้ยปะ ซึ่งนี่ก็น่าสนใจนะผมว่านะจุดนี้เนาะ ก็โอเคเป็น อะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าไงคุณดู ไอ้ตระกูลวน วนใช่ปะ เออตระกูลนี้ก็เป็นอีกตระกูลที่แบบ ผมจำไม่ได้มันเป็นตระกูลที่ตอนที่หนึ่งที่เขาบอกมาที่เขาบอกว่าที่ ล่มสลายเพราะเว่ยอะไรเพราะไอ้เว่ยไปจัดการใช่ปะที่ผมจำไม่ได้นะไม่ใช่ตระกูลเดียวแล้วบอกวะ เพราะถ้าผมจำได้ในไทม์ไลน์ปัจจุบันนะถ้าไม่นับใน flashback เขานะคือแบบว่า เหมือนตอนนั้นตระกูลหลันจะเป็นใหญ่อันดับหนึ่งแล้วนี่เนาะเออเป็นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าถ้าเป็นสมัยเนี้ยวนยังมันยังเป็นตระกูลใหญ่กว่าอย่างเงี้ย ก็นี่อาจจะเป็นหนึ่งในตระกูลที่แบบถูกไอ้เว่ยจัดการแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้นะจำไม่ได้โทษทีคนดูมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาแบบเหมือนเล่าแบบ เกิดเนื้อเรื่องให้ฟังอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้ ไม่ได้จำได้ขนาดนั้นนะว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ย แต่ก็มีความเป็นไปได้นะผมว่านะ ก็นั่นแหละโอเคซึ่งคลิปนี้หลักๆผมมีประมาณนี้ผมว่าเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
纵然与世无争，道不同亦在心中。